มาต่อในเรื่องของเวทโจมตีบน field กันบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นหนังสือเวทนะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าสีนะฮะ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นด้านล่างนะครับ สีเขียวนะครับคือแรงสุดนะครับ แล้วก็ไล่ลำดับลงมานะฮะ และหนังสือแต่ละประเภทนะครับ จะมีทั้งหมดสามเลเวลนะครับ เรามาดูที่เบาที่สุดก่อนนะครับ ก็คือเวทไฟนะฮะ ชื่อของเวทไฟนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ชื่อที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าเป็นขั้นที่สองนะครับ ชื่อก็จะยาวกว่านี้หน่อยนะครับ และขั้นที่สามนะครับ ชื่อก็จะยาวที่สุดเลย เราก็จะไล่โจมตีไปทีละเวทนะครับ อ่าโอเคมา ใช้เลยดีกว่า เวทไฟนะฮะ โจมตีสักหน่อย ไฟขั้นที่หนึ่ง สิ้นชีพแน่นอนครับ เราจะไปอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคมา มาดูไฟขั้นที่สองนะครับ let's go จัดไป โดนแผดแผวซะเถิด ไปดูขั้นที่สามกันต่อนะครับ รายไฟขั้นที่สามโจมตี เอฟเฟกต์ก็จะยาวนานขึ้นสักนิดหนึ่งนะฮะ มาต่อในเวทน้ำแข็งนะครับ หนังสือสีฟ้านะฮะ โดนก้อนน้ำแข็งไปเลยเมื่อกี้ ในเวลาโจมตี เวทน้ำแข็งขั้นที่สอง ก้อนน้ำแข็งพุ่งขึ้นมานะครับ เหน็บหนาวเวลา คุณจะได้เห็นฉาก เอ็น พี ซี นะครับ สิ้นชีพทุกครั้งนะฮะ รอบนี้นะครับ มียมทูตมารับวิญญาณนะฮะ เวทน้ำแข็งขั้นที่สาม เอฟเฟกต์จะมีมากกว่าเดิมนะฮะ มีก้อนน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาข้างๆก่อน ก่อนที่จะเป็นก้อนใหญ่หนึ่งก้อนนะครับ ขอให้คุณฝันดี มาดูเวทสายฟ้ากันต่อนะครับ ในการโจมตีเวทสายฟ้านะครับ จะเป็นวงกว้างนะฮะ ถ้าใครที่อยู่ในวงกลมเมื่อกี้นะครับ จะโดนทั้งหมดนะฮะ ผ่าเข้าไปหนึ่งที อ้วกเลยนะครับ เวทสายฟ้าขั้นที่สอง จัดไปเต็มเหนียว สายฟ้าก็ฟาดลงมาแล้วนะฮะ ฟาดมานานกว่าเดิมด้วย สายฟ้าขั้นที่สามนะครับ ในเวลาผ่าแล้ว เตรียมตัวโดน ผ่านานกว่าเดิมนะฮะ สายฟ้าอันใหญ่ด้วยเมื่อกี้ สิ้นชีพแน่นอนนะฮะ มาต่อกันที่เวทดินนะฮะ เวทดินนะครับจะโดนทุกตัวละครนะฮะ ก็จะอยู่ที่ว่าใครมีความเร็วที่จะสามารถหลบได้นะครับ ใช้หนึ่งแต่โดนสามนะฮะ all in one ไปเลย เออ แผ่นดินไหวนะฮะ ลดศูนย์ ตัวละครต่อไปมีโล่ป้องกันนะครับ ไม่เป็นไรอย่าห่วง ตุยแน่นอน ว่าผมรังแก เอ็น พี ซี นะฮะ ให้เขาออนแอร์ที่สุด ยมทูตมารับอีกแล้ว เวทดินขั้นที่สองนะครับ หลบได้ หลบได้อีกแล้ว ส่วนแกไม่รอดแน่ เอ็น พี ซี สิ้นชีพเช่นเคยนะฮะ เนื่องจากว่า เอช พี มีน้อย ไปเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์นะจ๊ะ เวทดินขั้นที่สามนะครับ รายไปแล้ว อยู่ที่ไหนก็โดนนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแมปเดียวกันนะฮะ เออ สี่ร้อยแปดสิบหก เจ็บนะเนี่ย ตัวละครถัดไป เออ หกร้อยยี่สิบสาม ไอ้ยา บาดเจ็บทุกคน และตัวละครสุดท้าย พันสาม พวกเลยนะฮะ ลาก่อน มาต่อที่เวทลมนะครับ ก็คือหนังสือสีเขียวนะฮะ เวทนี้จะแตกต่างจากเวทดินนะครับ เวทดินก็คือจะโดนทุกที่นะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็โดน แต่เวทเนี้ยจะใช้เฉพาะในแมปนะฮะ ถ้ามีคนหนีไปเข้าถ้ำนะครับ ก็จะไม่โดนเวทนะฮะ เนื่องจากว่าสองตัวละครไม่ได้อยู่ในแมปนะฮะ ก็มีแค่ เอ็น พี ซี ที่โดนเวทลมนะครับ เวทลมขั้นที่สองกันต่อนะฮะ โดนลมข่วนเข้าไป ใช้คำว่าข่วนซะด้วย แสดงว่าพี่ดื่มเยอะนะฮะ อ้วกตลอดเลย ยมทูตมารับอีกแล้วจ้า เวทลมขั้นที่สามนะครับ ลมทอร์นาโดเลยนะฮะ แถมสามารถสุ่มพัดเข้าไปที่อื่นได้ด้วยนะครับ แต่ถึงจะพัดไปยังไงก็ตุยนะฮะ และเวทที่แรงที่สุดนะครับก็คือโพกาดอนนะฮะ จะโจมตีทุกคนที่อยู่บน map นะฮะ หนังสือจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ยิงไปแล้ว จะเป็นกระสุนไฟนะครับ มีโล่ป้องกันเฟ้ย หืม เต็มกระบาล เรียบร้อยนะฮะ เวทโจมตีบน field นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ มาต่อกันในเรื่องของเวทตอน battle กันบ้างนะฮะ มาดูเวทฟุนยารีนะครับ เวทนี้นะครับจะทำ damage เบานะฮะ แล้วก็จะลดพลังป้องกันด้วย พลังป้องกันแกจงลดนะบัด now เห็นไหมครับ พลังป้องกันลดแล้วนะฮะ ไปรับชมเวทต่อไปนะครับ มาดูเวทโปเกล่ากันต่อนะฮะ เวทนี้นะครับจะเป็นการลด magic นะครับ ทำ damage นิดหน่อยนะฮะ magic เจ้าจงลดนะบัด now เห็นไหมครับ ลดเหลือเก้าแล้วนะฮะ มาดูเวทลดความเร็วกันบ้างนะฮะ ก็จะทำ damage ได้เบาเหมือนกันนะครับ เวทนี้นะครับมีชื่อว่าโนโลนะฮะ ความไวเจ้าจงลด เห็นไหมครับเหลือสิบเอ็ดแล้วนะฮะ มาต่อที่เวทน้ำแข็งนะครับ ก็คือฟิซซี่นะฮะ เวทนี้นะครับจะมีโอกาสลดพลังโจมตีด้วยนะครับ ใช้ไปแล้ว เป็นน้ำแข็งแล้วหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีชื่อที่เป็นสีแดงๆภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าพลังโจมตีเขาถูกลดแล้วนะฮะ มาต่อที่เวทโยวจินะครับ จะเป็นเวทที่ลดพลังโจมตีนะฮะ แล้วก็ทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเวทโจมตีที่เกี่ยวกับการลด stat นะครับ เห็นไหมครับ พลังโจมตีเขาก็ลดลงแล้วนะฮะ มาดูเวทขโมยตังกันบ้างนะครับ ก็คือเซนิเกตนะฮะ จะทำ damage ได้เบานะครับ แล้วก็ขโมยเงินจำนวนหนึ่งส่วนห้านะฮะ เช่นมีเงินร้อยหนึ่งนะครับ ก็จะขโมยมายี่สิบนะฮะ มาต่อที่เวทลมกันบ้างนะครับ ก็คือฮาร์รี่นะฮะ ก็จะทำ damage แบบเบานะครับ และเวทนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลดความเร็วของศัตรูด้วยนะฮะ มาดูเวทที่ทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ ก็คือเวทคูป้านะฮะ จะทำ damage เพียงนิดหน่อยนะครับ โดนไปแล้วนะฮะ ติดสถานะมึนงงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นไอ้ม้วนๆกลมๆนะฮะ ทางด้านขวาของเขานะครับ เขาก็จะไม่สามารถ control ปุ่มได้ตามปกตินะฮะ จะเป็นการ random นะครับ มาต่อที่เวทพิษนะครับ ก็จะทำ damage นิดหน่อยนะฮะ เวทนี้นะครับมีชื่อว่าโดกุระมากุระนะฮะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ สร้างบ่อพิษใส่ศัตรูนะครับ ตอนนี้เขาก็ติดพิษแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นก้อนกลมๆนะครับ สีเขียวๆ เห็นไหม มาต่อที่เวทสายฟ้านะครับ เวทนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลดพลังเวทของศัตรูด้วยนะฮะ พาเขาให้ แต่เขาตายไปก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นว่าลดไปเท่าไหร่นะฮะ มาต่อที่เวทไฟนะครับ ผมจะแผดเผาด้วย burn โดนซะ เผาลิงนะฮะ เวทนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลดพลังป้องกันด้วยนะฮะ แต่เขาก็ตุยไปก่อนนะครับ เช่นเคย มาดูเวทที่ทำลายเวทป้องกันของศัตรูนะครับ ก็คือ ดี เอฟ Maho นะฮะ ก็จะทำ damage นิดหน่อยนะครับ เวทป้องกันแกจงสูญสลาย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง turn ของผมแล้วนะฮะ เห็นไหมครับว่าเวทป้องกันของเขานะครับ หายไปแล้วนะฮะ เขาไม่สามารถป้องกันเวทได้อีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมทำลายทิ้งไปแล้ว ทีนี้ผมก็ใช้เวทโจมตีเขาได้อย่างสบายนะฮะ เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถกันเวทได้เขาก็จะต้องตุยแน่นอน เวทน้ำแข็งขั้นที่สองนะครับ ก็คือท่าฟรีซนะครับ เวทนี้นะครับก็จะมีโอกาสลดพลังโจมตีศัตรูด้วยนะฮะ คุณสมบัติก็จะเหมือนกับเวทน้ำแข็งขั้นที่หนึ่งนะครับ ก้อนน้ำแข็งก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ใหญ่ขึ้นนะฮะ สีแดงๆนะครับ ก็จะเป็นการลดพลังโจมตีแล้วนะฮะ แต่เนื่องจากว่าศัตรูตายไปก่อนนะครับ เราก็จะไม่ได้เห็นนะฮะ เวทลมขั้นที่สองนะครับ จะทำ damage ปานกลางนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสลดความเร็วด้วยนะฮะ ก็จะเหมือนกับขั้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษที่รวมเข้ามาเหมือนกันนะฮะ มาต่อกันที่เวททำให้ศัตรูตาบอดนะฮะ ก็จะทำ damage นิดหน่อยนะครับเวทนี้ เจ้าจงตาบอดนะบัดนาว เห็นไหมครับว่าทางด้านขวานะครับ ก็จะขึ้นสถานะตาบอดนะฮะ ก็จะมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่โดนนะครับ มาดูท่า เอ ที มาโฮกันบ้างนะครับ เวทนี้นะครับจะเป็นการทำลายเวทโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้ผมเป็นฝ่ายโจมตีก่อน ผมก็เลยสามารถใช้เวทโจมตีได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อโดนไปนะครับ เวทโจมตีของเขานะครับจะสูญสลายไปเลยนะฮะ ก็คือหายจากตัวเขาไปเลย เวทสายฟ้าขั้นที่สองนะครับ ก็จะมีโอกาสลดพลังเวทของศัตรูด้วยนะฮะ โดนไปสิ เวทไฟขั้นที่สองนะครับ เวทนะครับก็จะมีโอกาสลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ แผดเผาศัตรูไปเลย มาดูเวทมนต์คำสาปกันบ้างนะครับ จะทำ damage นิดหน่อยนะฮะ ร่ายไปแล้วนะครับ อุรามิมุ โดนวิญญาณสิงสู่ซะ ป๊าบ ติดสถานะแล้วนะฮะ เมื่อเขาโดนคำสาปนะครับ จะมีโอกาสโจมตีโดนตัวเองนะฮะ อยู่ดีๆก็ตีหัวตัวเองตายซะงั้น เวทน้ำแข็งขั้นที่สามนะครับ ก็คือฟิสเซอร์นะฮะ เวทนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ ก็จะเหมือนขั้นหนึ่งกับขั้นที่สองนะฮะ รูปแบบเวทก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ เวทโจมตีเฮอริเคนนะฮะ จะทำ damage สูงนะครับ แล้วก็มีโอกาสลดความเร็วด้วย ก็จะเป็นขั้นที่สามนะครับ มาดูเวทฝนกรดกันบ้างนะฮะ เวทนี้นะครับ ก็จะทำ damage แล้วก็ทำลายอุปกรณ์ของคู่ต่อสู้นะฮะ เห็นไหมครับว่าโล่ของคู่ต่อสู้หายไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าโดนทำลายทิ้งไปแล้วนะฮะ เวทสายฟ้าขั้นที่สามนะครับ เวทนี้นะครับก็มีโอกาสลดพลังเวทของคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ ผ่าลงไปแล้ว เวทไฟขั้นที่สามนะครับ ก็จะมีโอกาสในการลดพลังป้องกันด้วยนะฮะ จงมอดไหม้ เรียบร้อยนะครับ มาต่อที่เวท Go to Hell นะครับ เวทนี้จะเป็นเวทที่แรงมากนะฮะ โดน ทำ damage ทีเดียวตายนะครับ ก็คือ one hit เค โอ นะฮะ แต่เมื่อใช้เวทนี้นะครับ เอช พี เราจะเหลือเพียงแค่หนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ มาดูเวท Sleep กันบ้างนะครับ ร่ายคาถา เนมูเนมูโจมตีเข้าไป เจ้ากบน้อยมีหางด้วย แกจงหลับ โอเค ค้างไปแล้วนะฮะตอนนี้ ติดแต่การหลับไปแล้วนะครับ เขาจะไม่สามารถโจมตีหรือป้องกันได้เลยนะครับ ก็สบายเราเลย และเวทสุดท้ายนะครับก็คือ Engage นะครับ เวทนี้นะครับจะเป็นเวทลึกลับนะครับ ให้สังเกตที่เลเวลนะครับ เลเวลของผมนะครับอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับอยู่ที่ หกสิบสาม นะฮะ เอาโอเคมาใช้กันเลย เวทนี้นะครับจะเป็นการสลับเลเวลนะฮะ ถ้าใครที่มีเลเวลน้อยๆนะครับ ใช้กับคนที่เป็นเลเวลมากโดนนะฮะ ก็จะถูกสลับเลเวลกันทันทีนะฮะ เห็นไหมครับ level up แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็น หกสิบสาม แล้ว เห็นไหมครับว่าเลเวลฝ่ายตรงข้ามก็ลดลงนะฮะ ก็ได้ทำการสลับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ